สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของลุงส่งกับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เอารวมในช็อตเดียวกันเนาะเพราะว่าวันนี้มาดามยุ่งมากในหน้าที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาดามสูญเสียคุณแม่ไปก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ ก็ได้พูดไป 2 คลิปแล้วเนาะค่ะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณอปอยเปตเด้อค่ะ ที่ฝากมาร่วมทำบุญ 1,000 บาทเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ที่โทรมาเนาะค่ะ จากเพชรบูรณ์ที่เป็นห่วงเป็นใยกราบขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเอาถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ขอให้ปังๆเด้อไปดูตัวเลขกันค่ะ
ก็นี่ก็จะเป็นของลุงส่งนะคะ ของลุงส่งเข้าไป ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเนาะแต่เข้าตัวกันเด้อค่ะเด้อแต่เข้าตัวกันลาวพัฒนา ออก 036 เนาะค่ะ ล่างออก 90 เข้าไปเต็มๆแล้วก็ตรงๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็เข้ามาแล้ว 3 งวดติดเนาะค่ะ 3 งวดติดแล้วเด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง 3 งวดติดแล้วค่ะ เข้าไป 19 เต็มๆตรงๆเนาะค่ะ แล้วก็มาเข้า 55 นะคะ แล้วก็มาเข้า 90 อย่าลืมว่ารัฐบาลไทยของลุงส่งก็เข้าไปเนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็เข้าเด้อค่ะ รอติดตามชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ช่วงนี้ยังลงให้ไม่ทันเนาะค่ะเนาะอ่ะเอาเท่าที่ลงได้เด้อพ่อแม่พี่น้องต้องทำความเข้าใจหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามาดามต้องติดภาระอยู่เนาะไม่แน่ใจว่า จะลงให้ได้ทันใจไหมเนาะค่ะ แต่ลาวพัฒนากับฮานอยจะพยายามลงให้ FC ได้ติดตามชมเนาะเพราะว่า มาดามสูญเสียแม่ คุณแม่ในบ้านเนาะค่ะลมโพลมไส้จากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังทำหน้าที่ภาระของตัวเองเนาะค่ะเนาะให้ FC ได้ติดตามชมเนาะค่ะ แล้วก็จะลงให้พร้อมกันเลยเด้อค่ะ กับเลขล็อกกิ๊กเนาะ ของลุงส่งกับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เดี๋ยวลงในช็อตเดียวกันไปเลยนะคะ เพราะว่าของเลขล็อกกิ๊กเข้าไป 90 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ เพราะว่ามาดามจะไม่มีเวลาแยกคลิปให้เนาะค่ะเนาะ หลายหลายคนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะบ่พ่อแม่พี่น้องจะบ่ทันได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลาวพัฒนาก็จะออกอีกแล้วเนาะค่ะ อย่างชอเชษชัยนี่ก็ลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ของชอเชษชัยลงคลิปให้แล้วนะคะ กับเซียนหนุ่มเนาะ ของเซียนหนุ่มก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ของเซียนหนุ่มก็กลับมาอีกแล้ว เข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะ อ่ะ เรามาติดตามชมลุงส่งว่าลุงส่งจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่โคราชก็เข้าไปนะคะ ของปู่โคราชเข้าไปที่ 36 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะ อ่ะ รอติดตามชมเด้อค่ะเด้อ เรามาติดตามชมของลุงส่งไปก่อนเนาะค่ะว่า จะเข้าจะปังอีกไหมเนาะ จะเป็นงวดที่ 4 หรือเปล่าเนาะค่ะ นี่จะเป็นของลุงส่งที่ให้มา ลุงส่งให้รูด 9 ตัวเดียวนะคะ 9 ตัวเดียวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่งวดนี้ตัวรูดไม่ผ่านเนาะ ให้รูด 9 ตัวเดียว 2 งวดที่ผ่านมารูดผ่านสลุยเนาะค่ะเนาะ จับรูด 9 ตัวเดียว เลขหลัก 1 3 6 5 นะคะ แคปหน้าจอไว้ติดตามชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจังแคปก็ได้ดอกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดามอ่านก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปากกาจะชี้อยู่เนาะ จะแคปหน้าจอไม่ถนัดนะคะ 2 ตัว 4 หาง เน้นๆแข็งๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ให้หลายหางเนาะ งวดนี้ให้แค่ 4 หาง 13 โอ้ว่าค่ะก่อนนี่ 19 39 69 59 นะคะ 4 หางเน้นทุกหางเด้อค่ะ เน้นทุกหางนะคะ 19 39 69 59 นะคะ 3 ตัว 419 439 469 459 นะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง และจะให้ดูของเลขล็อกกิ๊กเลยเนาะ เพราะว่าเอาไปในช็อตเดียวกันไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามาดามไม่มีเวลาลงให้เนาะ เลขล็อกกิ๊กเข้าไปเต็มๆนะคะ เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับเด้อค่ะ 090 เนาะค่ะเนาะ ถ้าใครได้ใครปังก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ปังไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะเอาใหม่เด้อค่ะเด้อ เลขล็อกกิ๊ก เข้าไป ตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็รัฐบาลไทยของเขาเข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มนะคะ ถ้าใครได้ติดตามชมของเขาเข้า2งวดติดแล้วนะรัฐบาลไทยเนาะ ที่ติดนะคะ ถือว่าเดินดีสุดๆนะคะ ของเขาเข้าไป รัฐบาลไทยเข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะ วันนี้ถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กนะคะลาวพัฒนา เลขล็อกกิ๊กให้มา4กับ5 2ตัว6หาง4 5 4 6 4 5 4 7 4 6นะคะ6 5 5 6 5 7 5 8เด้อค่ะ เบิ้ลก็จะเป็น4 4 5 5 3ตัวก็จะมี4 5 6 4 5 7 4 5 8 4 4 8นะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลข ล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังต้องกราบขอโทษขออภัยตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ4 5 4 6 5 6 5 8 3ตัว2หาง4 5 6 4 5 8เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง เลขล็อกกิ๊กมีแฟนคลับอยู่นะเที่ยวก่อนที่เข้าไป114นะของเลขล็อกกิ๊กนะคะ ของเขาเข้า2งวดติดแล้วนะลาวพัฒนา เข้าไป14ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกันเนาะค่ะ เหมือนกันกับงวดนี้เลยนะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะตรงๆ อ่ะแคปหน้าจอเอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านเลขทุกตัวไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอของเลขล็อกกิ๊กแล้วจะให้แคปหน้าจอของ ลุงส่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวแคปหน้าจอของลุงส่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นของลุงส่งนะคะ เข้าไป3งวดติดๆแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครยังไม่ได้เข้ามาดูเพิ่งเข้ามาดูเนาะค่ะเนาะอ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อของลุงส่งรูด9ตัวเดียวเด้อค่ะ2ตัว1 9 3 9 6 9 5 9นะคะ3ตัว4หางเอาแคปหน้าจอ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ